สวัสดีค่ะนี่นะคะขอดูวิวสวยๆนะคะ นี่เนาะ สวยงามมากเลยนะคะ ขออนุญาตถ่ายนะคะ โอเค เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ
ครับเราก็จะอยู่ที่ ลานบวงสรวงนะครับของ พญาวานรนิวาสนะครับ
อยู่ที่ ลานบวงสรวงพญาวานรนะคะก็ได้เสร็จพิธีบวงสรวงเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้เนาะนะคะ
โหลดคลิปได้แล้ว อ่า เนี่ยที่อัน
ทุกคนก็ต่างแยกย้ายกลับบ้านกันหมดแล้วนะคะ
เดี๋ยวมีมีวิธีการอยู่มีอีกเวทีหนึ่ง
วิธีการอะไรคะ
อันที่เนี่ย to be number one
อ๋อ
เดี๋ยวพี่หอมสร้างรายได้ก็ลงคลิป
ถ้าลงคลิปก่อน
นายอำเภอนำลำด้วยโอ้สุดยอดมากเลย นายผู้หญิง
อำเภอเป็นผู้หญิงบอก
เออเป็นผู้หญิงพ่อลำตรงหน้าเนี่ย
ครับก็เราก็จะดูภาพรวมๆ
เดี๋ยวก็จะมีอยู่ยังไม่เสร็จ แต่ว่าเวลาเราบวงสรวงหมดแล้วแล้วแล้ว
ยังมีอีกนะคะ ยังไม่เสร็จนะคะยังมีอีกเนาะนะคะเดี๋ยวรอก่อนนะคะตอนนี้พักผ่อนอยู่นะนะคะ
อ่า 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 สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเป็นบุญตาของเราที่ได้มาเห็นนะคะเนาะ
ดูนะคะดู
เราก็มาเป็นคนวานอนมากับลุงเนาะ
พญาวานรนะคะนี่นะคะ
เราก็เป็นคนวานอน
ดูนะคะ นี่นะ
ลุงเป็นคนบ้านเกิดลุงลุงเป็นคนวานอนนะคะเนาะ
นี่คือ เป็นบ้านเกิดของลุงพลนะคะ
บ้านเกิดลุง
นี่นะคะ
นะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่านทุกคนนะ มีวาสนาได้มาเห็นเนาะ
ไปแม่ไม่แขกไปทำมันโลกนะ
เดี๋ยวไปดูคลิปเด้อเนี่ย
เพิ่งได้สามสิบสี่นาที
พ่อเหรอ เอาร้องลงไลฟ์แล้วรอบแล้ว ก็ขึ้นมาเช้าลุกถ่ายมาแต่บ้านไงสองรอบ
สามสิบสี่นาที
นายน่ารักมาก เรามากันที่นี่นะคะเป็นมีหลายช่องนะคะค่ะ เขามีขายของไปเดินดูหน่อยจ้าได้ได้นะคะเนาะเดี๋ยวก่อนนะคะเนาะพักก่อนร้อนมากเลยอยู่กับพ่อพื้นคนเนี้ยค่ะเนาะ
ฮ้อนนะพ่อ
ก็มาถ่ายรูปตรงนี้อันนี้เนาะก็เรียกว่า
ร้อนนะคะ
เป็น เป็นประวัติศาสตร์จริงๆนะคะเนาะถ้าเราไม่มาไม่เห็นตอนนั้นที่ลุงที่ในงานพญาเต่างอยไอ้หนอมอยู่เชียงรายก็ไม่ได้เห็น นี่คือเป็นบุญวาสนาที่ได้มา
เราพามาถ่ายพญาวานรนะคะ
นี่ไงนาย
พญาวานรเนาะ
นายนายนำนายนำเรา
สวยงามมากเลยนะคะ
นาย ในโปรไฟล์โปรไฟล์เดี๋ยวจะมีอะไรด้วย อ่านี่นายผู้หญิง นายอำเภอนายหมดเลย นายเป็นผู้หญิงนายลำนะ ลำลำนำขบวนนายน่ารักเนาะ
เขาแห่ไหม
อัน แห่มากับขบวนมาเจ้าเขามาตันขบวนสุดท้ายของตำบล
บัวขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ